นี่ สีขาวนำเสนอค่ะนำเสนอสีขาวนะคะ สีขาวก็สวยนะคะ นี่เลย นี่ สีขาวก็สวยนะคะ ไปวัดไปวาได้ค่ะลูกค้า ไปงานกินเลี้ยงก็ได้นะคะ ลูกค้า สีขาวใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ ผ้าสวยมากๆเลยนี่ ตัวนี้ผ้าแพงด้วยนะคะลูกค้า เกรด เอ สวยงามที่สุด นี่ นี่เลย สีขาว สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า นี่เลย นำเสนอสีขาวนะคะลูกค้า สีครีมใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้า ตอนนี้สีขาวมาแรง แล้วก็สีชานมนะคะลูกค้า สีชมพู สีชานม สีอะไรเงี้ยมีหมดนะคะลูกค้า สีครีมไข่ ผ้าหมดสต็อกแล้วนะคะลูกค้า เหลือหน่อยเดียว ตัดได้ไม่กี่ตัวก็หมดแล้วค่ะลูกค้า แต่สีนี้สิคะลูกค้ามาแรงนี่เลย สีขาว สีชานม มีสีขาว สีชานมก็มาแรงนะคะลูกค้า นี่เลย ชานม สวยงามที่สุดเลย สีชานม สีขาว นี่เลย สวยงามมากๆ สีชานม ผ้าเนื้อดีนะคะลูกค้า เกรด เอ นะคะลูกค้า นี่เลย ใส่แล้วพอดีพอดี นี่เลย ใส่แล้วดูดี มีระดับนะคะลูกค้า ผ้าที่ช่างเลือกให้นี้ ผ้าดูดีนะคะลูกค้า ผ้าแพงด้วยนะคะลูกค้า ช่างเลือกมาให้ลูกค้าโดยตรงเลยนะ นี่เลย สวยๆ ผ้าเนื้อดี เกรด เอ นะคะลูกค้า ผ้าคัตตอนลูกไม้คัตตอนนะคะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆ อันนี้สีชานมนะคะลูกค้า สีชมพูก็มี สีเหลืองเลยก็มีนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีชมพู สีแดง สีม่วง ม่วงแดงนะคะลูกค้า สีขาว สีชานม สีอ่อน สีแก่ มีสามสีนะคะลูกค้า สั่งได้เลย สั่งตัดสั่งซื้อได้เลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้า มีเก็บปลายทางนะคะลูกค้า โอนได้ไปทางได้นะคะลูกค้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้า วันนี้จะส่งเสื้อสีขาว ส่งเสื้อสีขาวแล้วก็สีไข่ ครีมไข่ ไป พิโลก อันนี้ไปกรมพัฒนาที่ดิน กทมนะคะลูกค้า กรมพัฒนาที่ดินกทม นี่ เขตลาดยาว นี่เลย นี่นำเสนอสีชานมนะคะลูกค้า สีชานมสวยมากๆเลย นี่สีขาว สีชานม สีชมพู สีเหลือง สีม่วงแดง ชานมนี่มีสามสีนะคะลูกค้า อันนี้สีอ่อนสุดนะคะลูกค้า แล้วก็ชานม อันนี้ชานมหนึ่ง ชานมสอง ชานมสาม ก็จะแก่ไปตามระดับนะคะลูกค้า อันนี้สี ที่ช่างเอามานี่สีชานม นี่สวยงามมากๆเลยลูกค้า สั่งตัดสั่งซื้อได้เลยตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท นี่เลย สวยงามที่สุดสีครีมใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าคนไหน ชอบสีครีมเปลี่ยนสีได้นะคะลูกค้า เปลี่ยนสีได้เลย สีครีมช่าง ใกล้หมดแล้ว เปลี่ยนเป็นสีนี้เลยลูกค้า สีนี้ดูดีมากเลย ใส่เสื้อผ้าได้ทุกทุกทุกใส่ผ้าถุงใส่กางเกงได้ทุกสีนะคะ ใส่กับผ้าได้หลายสีนะคะลูกค้า สีขาวเนี่ยสุดยอดเลยนะคะลูกค้า สีขาวสุดยอดเลย เปลี่ยนเป็นสีขาวได้ไหมคะ ลูกค้าที่สั่งสีครีม นี่เลย สีขาวเยอะนะคะลูกค้า สีขาวนี่มีเป็นร้อยๆตัวเลยนะลูกค้า สีขาวสีชานมเนี่ยเป็นร้อยตัว สั่งได้เลย มี มีไม่อั้นนะคะลูกค้า เป็นร้อยตัวก็ใส่ตัดได้นะคะลูกค้า ตัดได้อีกประมาณร้อยกว่าตัวนะคะลูกค้า สีขาวสีชานม สีครีมหมดสต็อกแล้วค่ะลูกค้า เปลี่ยนสีได้เลยนะคะลูกค้า สีขาวสีครีมสีดำ สีเขียว สีชมพู สีโอรส มีทุกสี สีครีมไข่ ใกล้หมดแล้ว ลูกค้า เปลี่ยนเป็นสีนี้ได้เลย ชานม ชานม สีขาว นี่ตัวนี้สวยมากๆเลยนะ สีขาวตัดเป็นคอเต่าเหมือนกันนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย ไปใกล้ๆแล้วไฟจะสว่างไหมเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่างไป ให้ดูใกล้ๆเลย นี่ ตัดเป็น คอ คอเต่าเหมือนกันนะคะลูกค้าด้านหลังก็เหมือนกันนะคะลูกค้าเป็นสีขาว เป็นผ้าลูกไม้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะลูกค้านี่ใบส่งของลูกค้า นี่ สี เห็นไหมเป็นตัดเป็นคอเต่านี่ก็สวยนะคะลูกค้า ไหมสวยงามที่สุดเลยผ้าเดียวกันนะคะลูกค้าลายเดียวกัน ลายเดียวกับสีครีม ทุกตัวลายเดียวกับสีครีมนะคะลูกค้าแต่เปลี่ยนสีนะคะลูกค้า ต่างกันที่สีนะคะลูกค้า แต่เป็นผ้าลายเดียวกันหมดนะคะลูกค้านี่ช่างสรรหาผ้ามาให้ ลูกค้า รับรองได้สวยหรูดูแพงนะคะลูกค้า สั่งตัดสั่งซื้อได้เลย ตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้า โอนได้ปลายทางได้นะคะลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าถนัดเลย นี่ช่างมีสีขาวสีชานมมาเสนอนะคะลูกค้า สั่งตัดสั่งซื้อได้เลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท นี่เลย สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้าผ้าเนื้อดีเกรด เอ นะคะลูกค้าผ้าคัตตอนอย่างดี สวยทุกตัวนะคะลูกค้า ช่างไม่มีงานซ่อมนะคะลูกค้า รับรองได้ถึงมือลูกค้าแล้วใส่ออกงานได้เลย สวยงามมากๆ สวยงามมากๆนะคะลูกค้านี่เลย นี่สวยงามมากๆ ช่างมีสีขาวสีชานมมานำเสนอนะคะลูกค้า มีทุกสีนะคะลูกค้ายกเว้นสีครีมไข่ใกล้หมดแล้ว ผ้า ผ้าใกล้หมดสต็อกแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีครีมไข่เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้เลยนะคะลูกค้าสีขาวนี่ก็ ใช้งานบ่อยนะคะลูกค้า สีชานมก็ใส่ได้ผ้าทุกสีนะคะลูกค้า ผ้าช่างเกรด เอ ทุกตัวนะคะลูกค้านี่เลยขอบคุณมากนะคะลูกค้าไปส่งผ้าให้ลูกค้าก่อนนะขอบคุณนะคะลูกค้า ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะลูกค้า นี่ถ้าใส่เสื้อผ้าดูดีมีราคา ต้องร้าน ตัดผ้าคุณปานีเลยค่ะลูกค้า ร้านตัดผ้าคุณปานี ใส่ออกงานได้เลยไม่ต้องกลัวต้องซ่อมนะคะลูกค้าไม่มีงานซ่อมนะคะ นี่ตัวนี้ ไซส์เท่าไหร่ไม่รู้อะ ยังไม่ได้ดูใบเลยอันนี้ลืมลืมไปแล้วคุณลูกค้า ลืมแล้ว อ๋อ นี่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 ไซส์อยู่นี่ค่ะลูกค้า ตัวนี้ไซส์ สี่สิบห้า สี่สิบหก ใส่ได้นะคะลูกค้า นี่กรมพัฒนาที่ดิน ลาดยาวนะคะลูกค้า วันนี้ส่งผ้า วันนี้รอรับผ้าได้เลยนะคะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ